การดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอขุนยวม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ โครงการทอผ้ากะเหรี่ยง กศน.ตำบลแม่กิ๊ โครงการทอผ้ากะเหรี่ยง สสช.บ้านพะโท โครงการทอผ้ากะเหรี่ยง สสช.บ้านห้วยโปงเลา กิจกรรมพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง โครงการขนมไทย สสช.บ้านหัวแม่ละกะ โครงการขนมไทย บ้านแม่แจ๊ะ โครงการการแปรรูปผลิตภัณฑ์กล้วย บ้านหลวงต่อแพ โครงการการทำยาหม่อง บ้านเมืองปอนหมู่ที่ 1 โครงการช่างเสริมสวย บ้านเมืองปอนหมู่ที่ 1 โครงการการทำขนมไทย สสช.บ้านห้วยฮุง โครงการการทำเหรียญโปรยทาน บ้านขุนยวมหมู่ที่ 1 โครงการการทำยาดมยาหม่องสมุนไพร โรงเรียนผู้สูงอายุ โครงการผ้าทอกะเหรี่ยง บ้านห้วยมะบวบ ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป โครงการธุรกิจเถ้าแก่โฮมสเตย์ บ้านแม่ละกะหมู่ที่ 6 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการเสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุ ตำบลแม่เงา ตำบลขุนยวม ตำบลแม่อูคอ ตำบลแม่กิ๊ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้โรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ไวรัสโควิด 2019 ตำบลแม่เงา ตำบลขุนยวม ตำบลเมืองปอน ตำบลแม่อูคอ ตำบลแม่กิ๊ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรแบบผสมผสาน ตำบลแม่เงา ตำบลขุนยวม ตำบลแม่อูคอ ตำบลแม่กิ๊